Server นะครับผมที่เอาเพลงของพี่พี่ Cocktail มา reimage ใหม่นะครับผมก็ผมได้ทำเพลงลั่นทมของพี่พี่ Cocktail ครับก็เรา อืมทำออกมาในรูปแบบของ synth-pop แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปอยู่ใน scene ที่แบบว่า เป็น scene เมือง scene ธรรมชาตินะครับผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันแล้วก็ไปฟังกันได้นะครับของพี่ๆคนอื่นศิลปินคนอื่นก็ดีมากๆเลยครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
เลือกเพลงนี้เพราะว่าเรานั่งรถแล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถนึกภาพตามเนื้อหาของเพลงกับองค์ประกอบดนตรีที่เขาตั้งใจทำออกมาได้แบบว่านึกภาพมาได้ชัดเจนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ทุกคนฟังเนี่ย สามารถรู้สึกเหมือนเราแล้วก็สามารถนึกภาพออกมาเหมือนเราได้ในรูปแบบของเราบ้างอะไรเงี้ยครับ
เราได้ใส่อะไรความเป็นตัวเองไปในงานนี้บ้าง
ใส่ความตัวเองจริงๆก็ จริงๆค่อนข้างหลุดจากความแบบว่าเป็นผมประมาณนึงเลยนะเพราะว่าผมผมไม่เคยทำแนว synth-pop มาก่อนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าก็เป็นแนวใหม่ๆที่พอเราได้ explore รู้สึกว่าเอ้ยมันก็มันก็สนุกดีนะน่ามาทำเหมือนกันนะอะไรครับผม
อ่ะเดี๋ยวฝากโปรเจกต์ตัวนี้ก่อน
ได้เลยครับผมก็ขอฝากเพลงลั่นทมเวอร์ชันของจัง PERSES นะครับผมสำหรับ Project OursEver นะครับผมก็ไปฟังกันได้ที่ Apple Music นะครับ
อ่ะกับบทบาทใหม่ของเราที่เป็นแบบโปรดิวเซอร์
อ่าครับผม
เป็นไงบ้างมันมากกว่าความเป็นไอดอลละตอนนี้มันสู่ความเป็นมืออาชีพมากขึ้นละ
โอ้ย ไอดอลไอดอลก็เป็นมืออาชีพ แล้วก็ก็ สนุกขึ้นนะแบบว่าคือมันมาจากความตั้งใจ จากความตั้งใจสมัยก่อนที่เราโดนคนดูถูกมาว่า เราเป็นเราไม่ใช่เราไม่ใช่ศิลปินหรอกเราเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเราเลยไปเรียนทำดนตรีมาเพื่อเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้เราเองแล้วก็สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ศิลปินก็คือไอดอลไอดอลก็คือศิลปินอะไรเงี้ยจนกระทั่งเราจากจุดที่เราเริ่มทำเพลงจากจุดจุดนั้นจนมา จนมาถึงตอนที่เราสามารถทำเพลงให้วงได้เนี่ยก็ ดีใจมากแล้วก็กดดันมาก <laughs> ตื่นเต้นด้วยเพราะว่ากลัวกลัวมันเป็นด้วยความที่ผลงานแรกด้วยอะไรเงี้ยแหละก็ทำให้วงด้วยก็กลัว ความคาดหวังเยอะครับ
กับ ความเป็น ที่จากมีความกดดันพอทำมันออกมาแล้วอ่ะมันได้เติมเต็มความเป็นตัวตนของเรามากเลย
ก็เติมเต็ม part part ที่เรารู้สึกว่ายังเป็นช่องโหว่ในใจเรามาตลอดมากกว่ามันยังเป็นแผลใจเรามาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ไอ เพลง KITTY SWAG เนี่ยหรือการได้รับ produce เพลงเนี้ยมันทำให้เรา complete หนึ่ง task ของชีวิตมาอีกหนึ่งหนึ่งอันเลยครับผมแล้วก็ ด้วยความที่อย่างที่ผมบอกเมื่อก่อนก็เคยมีเพื่อนๆทักอะไรเงี้ยแบบ ไอ้โถไอดอลอะไรเงี้ยมันก็ตอนนี้มันก็ทำให้เรา ทำให้เรารู้สึก สนุกไปกับ การทำสิ่งนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเติมเต็มเรามากขึ้น
มัน เหมือนผ่อนคลายไปแล้วกับเหมือนว่าผ่อนปมนั้นไปแล้วหรือเปล่ามันหายไปยัง
มันก็จริงๆมันหายไปไปสักพักใหญ่เลยนะครับเพราะเราตั้งแต่เรารู้สึกว่า ไอดอลก็เหนื่อยเว้ย <laughs> ไอดอลก็เหนื่อยใช่ไอดอลก็คือศิลปินอะมันก็เหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบก็จริงปมมันก็คลายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่มันแค่มีแผลใจลึกๆเฉยๆตั้งแต่ตอนที่โดนดูถูกตอนนั้นเนี่ยครับผม
แต่เราก็สะสมสิ่งต่างๆที่แบบความเป็นไอดอลของเราอ่ะอันเนี้ยเราใส่ลงไปเต็ม
ใช่
max ยัง
เราก็
หรือเรายังเก็บไว้อีก
เรายังเก็บไว้อีกเรารู้สึกว่าเราเราก็ใส่เต็ม max ในใน part นี้แล้วแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไปได้อีกแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวรอดู
เตรียมไว้ยังมีเตรียมไว้ยัง
<laughs> ก็มีมีวางวางแผนไว้เฉยๆครับผม
อ่ะกับพี่เห็นคลิปของพี่ปโนตพูดถึงเอาไว้แต่ว่ายังไม่เห็นจากพูดถึง part ที่ว่าไอ้ beat per minute อะทำไมมันต้องจุดห้า
อ๋อ
เออมันเป็นความเลื้อยเราของเรายังไง
มันเป็นความ มันเป็นความแบบว่า ลังเลของผมเอง มันเป็นความที่แบบว่าเราฟังปีบไม่แน่ใจว่าเพลงมันร้อยสามหรือร้อยสี่ตอนแรกนะครับบอกว่ามันต่างกันแค่หนึ่ง บี พี เอ็ม อ่ะแล้วรู้สึกว่าเราเลือกไม่ได้เพราะว่าสามมันก็ช้าไปหน่วงไปสี่มันก็เร็วไปก็เลยโอเค ไม่มีใครทำหรอกจุดห้าไปเลย <laughs> แบบโอเคเจอกันตรงกลางแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
พี่ปโนตก็บอกเขาว่าแบบใครจะเอาเป็นแนวนี้เนี่ยเริ่มยากแล้วอันนี้สั่งวางแบบ วางยาไปแล้วป่ะของเพลงเนี่ย
ไม่วางยาทุกคนสามารถ search ChatGPT ได้นะครับ <laughs> ทุกคนสามารถถาม เอ ไอ ได้นะครับผม
อ่ะกลับมาที่ก่อนก่อนหน้าที่แบบเพลงจะออกเราตื่นเต้นหรือยังไงคุยอะไรกับใครไปบ้างรู้สึกยังไง
จริงๆก็ตื่นเต้นมากแบบว่าเราเราคุยกับน้องๆในวงด้วยแหละตั้งแต่ตอน demo แล้วอ่ะเราก็ พูดตรงๆเลยตอนแรกเราเห็นความไม่มั่นใจในตาของน้องๆ
จริงเหรอเราก็มั่นใจพี่
<laughs> ใช่ เพราะมันเป็น demo ตอนนั้นอะไรเงี้ยเราก็เห็นเห็นแล้วแหละว่ามีคนชอบแล้วก็มีไม่ใช่คนชอบหรอกมีทั้งคนที่รู้สึกว่าเป็นแนวเขาเองแล้วอีกคนนึงก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่แนวเขา เราก็แบบเราก็เกิดความหวั่นๆในใจแล้วเพราะมันเป็นภาพวงอะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามหลังจากวันนั้นเราก็พยายามทำให้มันเป็นโปรเจกต์เนี้ยมันเป็น มันดูเป็น PERSES มากที่สุดโดยการหาตรงกลางเหมือนกับไอ้จุดห้านั้นแหละครับ
หลังจากปล่อยออกมาแล้วเป็นไงน้อง
เฮ้ยน้อง happy มากเลยแบบว่าด้วยความที่คอนเซปต์มันรวมถึงภาพภาพโชว์ใน เอ็ม วี แล้วก็ดนตรีหลังจากมัน master มาแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่า happy กันมากๆเลยครับ
ๆโอเคงั้นฝากเพลง
ได้ครับผม
ใหม่ได้เลยที่
ก็ขอฝากเพลง KITTY SWAG ของพวกเรา PERSES นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์แรกที่ได้ produce ให้กับวง PERSES นะครับ ก็ตั้งใจทำกันมากๆรวมถึงน้องๆทุกคนเต็มที่กันมากๆเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ